เกิดขึ้นจริงครับคุณผู้ชมล่าสุดน้องเพียวอัจฉราพรคงยศครับที่ได้ลงฝึกซ้อมเป็นมื้อแรกที่มาเก๊าในสนามแข่งขันจริงที่โคตรสวยของแท้ครับเธอออกมายืนยันว่าตอนนี้กระหายช่วยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยแบบสุดๆมีเหตุผลคืออะไรมาติดตามกันครับพร้อมเจาะเกาะติดนะครับกลยุทธ์ในการฝึกซ้อมก่อนเจอโดมินิกันพร้อมบทสัมภาษณ์ของทั้งนุกนิกเพียวอัจฉราพรและโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาครวมไปถึงอัปเดตล่าสุดของ volleyballworld นะครับที่ออกมาเปิดเผยนะครับในเรื่องของคะแนนบวกเยอะมากในกรณีที่ทีมสาวไทยสามารถชนะโดมินิกันได้บวกเท่าไหร่มาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าประทับใจสุดๆไปในทันทีครับกับความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับนี่คือภาพของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศและนี่คือจังหวะของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีครับในการฝึกซ้อมนะครับก่อนการแข่งขันจริงในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามสองที่มาเก๊านะครับ รายงานยืนยันนะครับหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นได้อย่างชัดเจนคือความมุ่งมั่นของนักกีฬาสาวไทยของเราและสนามที่โคตรสวยจริงๆครับสนามนี้มีชื่อว่า Galaxy Arena Hall ครับใหญ่ที่หรูสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในสังเวียนเนชั่นลีกความจุ หนึ่งหมื่นหกพัน ที่นั่งครับคุณผู้ชมโดยรายงานล่าสุดครับสำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับเน้นซ้อมเรื่องของการรับบอลเพื่อเปิดบอลแรกให้กับเซตเตอร์เซตให้ตัวตีนะครับจากนั้นก็เป็นเรื่องของการซ้อมระบบของทีมก่อนที่จะเจอกับโดมินิกันแน่นอนครับการซ้อมสนามใหม่ครั้งแรกก็อยากจะให้นักกีฬาของเรานะครับได้ปรับในเรื่องของสายตาและก็แสงไฟในสนามซึ่งแต่ละที่ก็จะมีจุดแตกต่างกันออกไปโดยเรื่องนี้นะครับโค้ชยะเน้นย้ำมากๆครับว่าอยากให้นักกีฬาทุกคนปรับตัวให้เข้ากับสนามแข่งขันให้ได้เร็วที่สุดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของระบบทีมนะครับต้องคลิกกันให้เร็วมากๆนอกจากนี้ครับยังมีอัปเดตข่าวดีของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศครับเธอเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจพร้อมกับนุกนิกณัฐนิชาใจแสนครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการความพร้อมต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศเธอบอกว่าเธอเนี่ยอยากจะลงเล่นให้กับทีมชาติไทยแบบสุดๆไปเลยครับเกิดอะไรขึ้นน้องเพียวนี่แสดงถึงความมุ่งมั่นสุดๆไปดูเหตุผลของเธอกับบทสัมภาษณ์นี้กันครับ
เหมือนกันค่ะก็เหมือนกับว่าเรามาปรับปรับตัว มันมันโชคดีตรงที่ว่าตอนนี้เราปรับตัวแค่หนึ่งชั่วโมงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะก่อนเอ่อเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งชั่วโมงอะค่ะซึ่งหนูมองว่ามันก็ถือว่าดีเพราะว่า
แล้วเพิ่มขึ้นหนึ่งชั่วโมง มันไม่ต้องปรับตัวเยอะมาก
มัน ใช่ไม่ต้องปรับตัวเยอะแล้วก็วันนี้ก็มาดูสนามจะได้มาปรับทั้งการตีการเซตการรับเสิร์ฟคือทุกๆอย่างอะค่ะปรับสายตาถือว่าดีค่ะ
เพียวคะกระหายที่จะลง วี เอ็น แอล ปีนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะมันก็มีความกระหายเวลาเราดูเพื่อนซ้อมเพื่อนแข่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เราก็อยากเล่นกับเพื่อนอะแบบเพราะว่าอย่างอย่างปีเนี้ยแมตช์แข่งมันน้อยมากค่ะเราก็แบบ มันเวลาน้อยอะที่จะได้ได้อยู่ด้วยกันหนูก็เองก็อยากแข่งกับเพื่อนค่ะ
โอเคค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆไทยนิดนึง
ก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้เราต่อไปนะคะพรุ่งนี้ก็แมตช์แรกแล้วก็พวกเราจะสู้ให้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะเราก็จะสู้ให้เต็มที่ค่ะจะเล่นให้เต็มที่แล้วก็ จะเล่นด้วยความสุขแต่ก็ไม่ปล่อยใช่
ใช่ไม่ประมาทเล่นด้วยความละเอียดค่ะ
ไม่ประมาทใช่ค่ะจะละเอียดกับทุกๆ point ค่ะจะพยายามทำหน้าที่ของพวกเราให้เต็มที่ค่ะค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ
ก็ได้มาซ้อมสนามจริงค่ะก็รู้สึกเออโอเคค่ะได้มาปรับสนามด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เรื่องของสายตาการเซตบอลการตีบอลอะไรเงี้ยค่ะก็มาซ้อมเพิ่มเติมการเข้าระบบอะไรค่ะให้มากขึ้นด้วยค่ะ
โอเคค่ะเพียวละคะ
ขณะที่ในส่วนของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับก็ออกมามีการวิเคราะห์คู่ต่อสู้อย่างโดมินิกันที่จะเจอกันในเกมแรกด้วยนะครับพร้อมกับรูปแบบการฝึกซ้อมนะครับเป็นยังไงไปติดตามกันครับ
ก็สำหรับวันนี้เราเน้นระบบ ก็สำหรับวันนี้เราเน้นระบบทีมของเรานะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นการซ้อมวันแรกนะครับ แล้วก็สนามจริงด้วยนะครับ ก็ซ้อมระบบในเรื่องของที่เราฝึกซ้อมมาที่เมืองไทย แล้วก็มาซ้อมที่นี่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ทำการบ้านของโดมินิกันนะครับ เราก็ได้ศึกษาเขาแล้วก็ให้นักกีฬาเข้าใจ แล้วก็มาเข้าระบบตรงนี้นะครับ ก็คิดว่านักกีฬาเข้าใจนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเล่นนะครับ เรื่องการเล่นก็ก็ยังมีบางจุดนะครับ บางจุดที่ที่ที่เรายังยังยังไม่ดีนะครับ ไม่ดี แต่ว่าคิดว่า นักกีฬาน่าน่าจะคุยพูดคุยกัน แล้วก็ปรับนะครับ ก็ เขาเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นเนี่ยคือเขาไม่ค่อยเสียเองนะครับ จากที่ได้ดูนะครับเขาก็จะแก้ไขมาแล้วก็ให้ให้ให้เราเล่น แล้วเราเล่นเนี่ยให้เราลุกลูกผสมไม่ได้ middle block เราทำงานไม่ได้ แล้วเขาก็ ขยับบล็อกเอา นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราเล่นโครงสร้างเนี่ยเราก็จะยากนะครับ แต่ถ้าเรารับขึ้นมาแล้วลุก middle block เราลุกได้เนี่ยก็จะทำให้ให้เรามีโอกาสทำ point ทำคะแนนได้ครับผมกังวลอยู่เหมือนกันนะครับน้องใหม่ที่ที่เข้ามาแล้วก็ คนที่ฟื้นฟูมานะครับ เพียวนะครับ ก็ฟื้นฟูขึ้นมา แต่ว่าเมื่อกี้ดูฝึกซ้อมแล้วก็ก็สามารถทำได้นะทำได้ แต่ว่าก็ต้องดูในช่วงการแข่งขันจริงๆนะครับ แล้วก็ เราจะสามารถให้เขา support ตำแหน่งได้บ้างนะครับ จุดไหนได้บ้าง เขาจะให้ใช้เขา ในเรื่องของ บอลสถานการณ์ด้วยนะครับ ก็ก็ต้องดูดูพรุ่งนี้สถานการณ์อีกทีครับผม
โดยก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็เรียกว่ามีการเตรียมตัวกันอย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะมีการมาฝึกซ้อมที่สนามจริงเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลา time zone มันไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยสักเท่าไหร่ รวมไปถึงนะครับการที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเรามารวมตัวในครั้งนี้เนี่ยดูจะมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นก็เลยมีกิจกรรมยืดภายในโรงแรมนะครับก่อนทานอาหารเช้าโดยมีรายงานสำคัญที่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็คือเรื่องของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศที่ได้ทำร่างกายเพิ่มอีกสามสิบนาทีนะครับเนื่องจากเธอเนี่ยดูเหมือนว่าอาการต่างๆจะดีมากยิ่งขึ้น react ที่เราได้เห็นในสนามซ้อมก็เห็นได้ชัดว่าตัวเธอเนี่ยอยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยแบบสุดๆเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาว่าในสัปดาห์ที่สองแม้ว่าข่าวข่าวออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนว่าทางสมาคมก็จะไม่ได้กดดันนักกีฬาสักเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงอยากให้สนามที่สองเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่จะได้เชื่อมในเรื่องของการสื่อสารให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจสุดๆเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับการตัดสินใจในแต่ละเกมนะครับของโค้ชยะว่าจะวางแผนยังไงเมื่อดูสภาพของนักกีฬาในทีมแล้วเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับว่า reaction ดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ประกอบกับพอมีเพียวเข้ามาเนี่ยความมั่นอกมั่นใจก็ดีขึ้นเช่นกันขาดอย่างเดียวคือขาดเซตเตอร์เนี่ยนะครับชมพู่ไม่อยู่ต้องมาดูว่านุกนิกกับน้องเนยจะปรับตัวเข้าได้หรือไม่นะครับแต่ดูจากการฝึกซ้อมเนี่ยพี่ๆก็เหมือนจะพยายามสื่อสารกับทางน้องเนยตลอดเวลาถ้าใครได้ดูคลิปคอนเทนต์เนี่ยจะเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าอยากจะให้เซตแบบนี้เพื่อเป็นการเชื่อมโยงนะครับเนี่ยคือการสื่อสารที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวครับเล่ากันต่อเนื่องเลยครับเพราะว่าโปรแกรมนัดแรกของไทยที่จะเจอกับโดมินิกันเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลาโคตรดีครับ สิบห้านาฬิกานะ แน่นอนครับอย่างที่เรารู้เราทราบสี่เกมแรกของทีมสาวไทยเราออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการจะลุ้นไปโอลิมปิกก็ถือว่ายากแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเรา move on ก้าวต่อไปมองเกมกับโดมินิกันนะครับล่าสุดเว็บไซต์ volleyballworld ได้ออกมาคาดการณ์คะแนนที่ไทยมีโอกาสจะได้รับเอากรณีชนะก่อนนะ โดยปัจจุบันครับ ไทยเรา ranking อันดับ สิบสี่ ของโลกนะครับมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ส่วนโดมินิกันอันดับ เก้า ของโลกนะครับคะแนนอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด จุดเก้าสี่ นะ กรณีที่ไทยชนะโดมินิกัน สามต่อศูนย์ เซตจะบวกสูงถึง สิบห้าจุดสอง คะแนนครับ กรณีที่ชนะ สามต่อหนึ่ง เซตจะบวกอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด คะแนน กรณีที่ไทยชนะ สามต่อสอง จะบวกที่ สิบจุดสอง คะแนน มันมีโอกาสที่เราจะถีบตัวกลับไปอยู่อันดับแรงกิ้งที่ สิบสาม ของโลกเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหากกรณีที่แพ้เนี่ยแพ้ ศูนย์ต่อสาม จะลบถึง สี่จุดแปด คะแนนนะครับ แพ้ หนึ่งต่อสาม ก็จะลบอยู่ที่ สองจุดสาม คะแนน และแพ้ สองต่อสาม จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนช่วงเวลาที่แข่งขันจริงเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร อย่างที่เรารู้เราทราบนะครับ ไม่ไม่อยากจะไปกดดันนักกีฬา ให้เธอได้ปรับตัวเข้ากับทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ ปรับตัวเข้ากันและกัน เพราะเราดูจากสภาพทีมแล้วเนี่ย พอตำแหน่งเซตเตอร์มีปัญหาเนี่ย มันคาดเดาลำบากเวลาเจอกับทีมที่มีความท็อปกว่าแบบนี้อย่างโดมินิกันนะครับ ก็มาติดตามแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแกก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ผมชอบสุดๆนะในมุมของผมนะครับคุณผู้ชมณตอนนี้เนี่ยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราหลังจบสัปดาห์แรกแล้วก็โอกาสโอลิมปิกมันยากเกินจะจะคาดหวังแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ที่ทำให้เราเนี่ยได้กลับมาเรียนรู้แล้วก็รวมตัวพัฒนากันอีกรอบหนึ่งเพราะเป้าหมายใหญ่นะครับจากนี้ก็คืออีกสองสนามสนามสองสนามสามรวมไปถึงสนามรอบ final ถ้าเราเตรียมทีมลงตัวทำได้ดี ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในสนาม final นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสนะครับแรงมากนะครับตั๋วเนี่ยเปิดจองแค่ไม่กี่วินาทีหมดเกลี้ยงเลยทีเดียวดังนั้นผมยังเชื่อในพลังของกองเชียร์วอลเลย์บอลหญิงไทยที่ยังคงยืนยันและรอให้โอกาสสาวไทยของเราเสมอในเวทีระดับโลกอย่างเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับกับการลุยเนชั่นลีกสัปดาห์ที่สองที่มาเก๊าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาจับตาดูกันนะครับคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ